สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วงเส้นทางนมัสการ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร พระอารามหลวงที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา พร้อมทั้งกับพาท่านผู้ชมไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีคุณค่างดงามวิจิตรเป็นอย่างมาก ภายในพระอุโบสถ นอกจากนี้ยังได้พาท่านผู้ชมไปกราบสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจ หรือองค์เทวราชเนรมิตที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก มาในวันนี้เรายังอยู่กันที่เดิมวัดเทวราชกุญชร เพราะยังมีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่เราอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในวัด มีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สักทอง และที่นี่จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีสิ่งสำคัญใดจัดแสดงบ้าง ในวันนี้รายการของเราก็โชคดีมาก เพราะว่าเราได้มาพบกับคุณพรพิพัฒน์ อิสลาภารัตน์ วิทยากรประจำพิพิธภัณฑ์สักทอง ได้มาพาเราชมส่วนต่างๆ ภายในพิพิธภัณฑ์ พร้อมกับอธิบายความรู้ให้พวกเราฟังกันค่ะ
ค่ะก็ชื่อพรทิพัฒน์อิสรพรรัตน์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์สักทองนะคะก็ ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์สักทองนะคะจุดแรกในการนำชมของพิพิธภัณฑ์นะคะก็คือจุดประวัติของอาคารหลังนี้นะคะอาคารหลังนี้เป็นบ้านเดิมของท่านศาสตราจารย์ดรอุกฤษท่านผู้หญิงมนทินีมงคลนาวินนะคะท่านซื้อบ้านจากจังหวัดแพร่นะคะเดิมเนี่ยเป็นบ้านสิบเอ็ดหลังนะคะบ้านชาวบ้านสิบเอ็ดหลังอยู่ที่จังหวัดแพร่แล้วก็ มีข้าหบดีในจังหวัดแพร่เนี่ยค่ะซื้อทั้งสิบเอ็ดหลังมาเป็นปลูกเป็นบ้านหลังใหญ่ให้ชื่อว่าบ้านแก้วนะคะบ้านแก้วอยู่ที่ปลูกที่จังหวัดแพร่พอท่านเจ้าของบ้านอายุมากขึ้นมีความประสงค์จะขายบ้านท่านดรอุกิจได้รับซื้อบ้านนั้นไว้แล้วพอหลังจากนั้นท่านได้มาเป็นประธานบูรณะวัดเทวราชกุญชรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เกิดจิตศรัทธาค่ะได้ถวายบ้านหลังนี้นะคะให้กับวัดเทวราชนะคะหลังจากที่มาบูรณะพระอุโบสถนะคะตัวท่านทั้งสองบูรณะพระอุโบสถสร้างอาคารสงฆ์สี่ชั้นถวายนะคะวัดเทวราชแล้วก็ ถวายบ้านหลังนี้นะคะปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า นะคะก็รื้อบ้านหลังนี้ค่ะถวายทั้งหลังเลยก็ รื้อแล้วก็นำมาสร้างที่นี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะใช้เวลาสร้าง สาม ปีใช้ทุนในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะคะเอ่อเป็นอาคารที่สร้างจากไม้สักทองทั้งหลังค่ะเสาพวกนี้เป็นไม้สักทองทุกต้นนะคะจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า ต้นนะคะต้นใหญ่ประมาณ สอง คนโอบนะคะอายุของไม้นะคะเรานับจากวงปีนะคะนับ หนึ่ง วงเท่ากับ หนึ่ง ปีนะคะเส้นเล็กๆนะคะที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือเส้นวงปีของไม้นะคะนับได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วงนะคะแปลว่าต้นที่ใหญ่ขนาด สอง คนโอบแบบนี้ใช้เวลาในการโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ
พิพิธภัณฑ์สักทองเป็นอาคารที่มีลักษณะเป็นทรงปั้นหยาประยุกต์สองชั้น ด้านนอกประดิษฐานประติมากรรมพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณหล่อสำริด โดยพระอินทร์ก็ถือเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ตามคติเทวมันตราพยากรณ์พิพิธภัณฑ์สักทองเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในบรรยากาศเรือนไทยทรงปั้นหยาที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังและยังเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งสมเด็จพระสังฆราชทั้ง สิบเก้า พระองค์ของประเทศไทยและภายในห้องพิพิธภัณฑ์ในชั้นล่างทุกสัดส่วนถูกตกแต่งด้วยไม้สักแต่ที่โดดเด่นสะดุดตาก็คือไม้สักทองขนาดเท่าสองคนโอบที่มีลวดลายไม้สีเหลืองตระการตามีทั้งหมด ห้าสิบเก้า ต้นและไม้สักที่ใช้ในการสร้างบ้านเหล่านี้ก็มีอายุถึง สี่ร้อย กว่าปีค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงห้องไว้หลากหลายห้องไม่ว่าจะเป็นห้องประดิษฐานพระสยามเทวาธิราชห้องประดิษฐานพระคลังสมบัติห้องโถงจัดแสดงพระพุทธรูปโบราณห้องจัดแสดงพระบรมสารีริกธาตุห้องจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งพระมหาเถระรูปสำคัญและห้องจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งสมเด็จพระสังฆราชทั้ง สิบเก้า พระองค์
เป็นองค์จำลองนะคะสร้างโดยสภาสังคมสงเคราะห์นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะสร้างจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นะคะเดิมเนี่ยเป็นของท่านดร.อุกฤษมงคลนวินท่านมอบให้พิพิธภัณฑ์นะคะองค์จริงเป็นองค์ทองคำสูง แปด นิ้วนะคะอยู่ในพระที่นั่งไพศาลทักษิณนะคะซึ่งเป็นพระที่นั่งที่ใช้ในพิธีบรมราชาภิเษกของทุกรัชกาลนะคะแต่ว่าพระสยามเทวาธิราชสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ตอนนั้นจะมีการล่าอาณานิคมค่ะและแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลยพระองค์ท่านคิดว่าน่าจะมีเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งคุ้มครองปกปักรักษาก็เลยให้สร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นในสมัยนั้น ห้องตรงนี้จะเป็นพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบทั้งหมดเลยบอร์ดจัดแสดงในห้องนี้ทั้งหมดนะคะ
หลังจากที่ได้เดินชมส่วนต่างๆ พร้อมกับพาท่านผู้ชมไปกราบสักการะพระสยามเทวาธิราชองค์จำลอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทย ในบริเวณชั้นหนึ่งกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ ซึ่งภายในชั้นสองจะมีสิ่งใดจัดแสดงไว้บ้าง ไปรับชมกันค่ะ
เราขึ้นมาถึงชั้นสองนะคะห้องนี้จะเป็นห้องจัดแสดงพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็จะมีหุ่นค่ะของพระเกจิอาจารย์สิบเก้ารูปในห้องนี้นะคะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะพระพรหมวชิราธรนะคะท่านได้รับจากสังฆราชสมเด็จพระสังฆราชของประเทศศรีลังกานะคะมาเมื่อปีห้าสองนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เสด็จเพิ่มหลังจากที่เราบูชาไปอะค่ะจะมีส่วนเสด็จเพิ่มมานะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะพระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ที่บุษบกด้านบนสุดนะคะส่วนตรงนี้ก็คือส่วนที่เสด็จเพิ่มจะเป็นเหมือนพลอยที่ยังไม่ได้เจียระไนนะคะเสด็จมาเพิ่มนับจำนวนแล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานตรงนี้นะคะก็จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าชิ้นนะคะรอบๆนี้นะคะก็คือพระเกจิอาจารย์นะคะทั้งหมดก็สิบเก้ารูปนะคะก็ถ้าองค์แรกก็คือสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีนะคะก็องค์นี้นะคะเราจัดวางหุ่นตามสมณศักดิ์นะคะก็คือชั้นสมเด็จเป็นชั้นสมณศักดิ์สูงสุดของพระสงฆ์นะคะแล้วก็องค์ถัดไปเนี่ยจะเป็นพรรษาพรรษาที่บวชพรรษาที่มากที่สุดนะคะก็องค์แรกก็คือสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีนะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะหลวงปู่แหวนนะคะวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดธาตุน้อยนครศรีธรรมราชนะคะหลวงปู่เทศเทศลังสีนะคะวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายนะคะองค์นี้นะคะพระพุทธทาสภิกขุวัดล้างตะพังจิตนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะแล้วก็หลวงปู่ฟั่นนะคะอาจารย์โลนะคะวัดป่าอุดมสมพรสกลนครนะคะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะวัดป่าสุทธาวาสนะคะจังหวัดสกลนครนะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะจังหวัดชัยนาทนะคะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะกรุงเทพนะคะหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะคะเจ้าคุณนรรัตน์นะคะวัดเทพศิรินทาวาสกรุงเทพนะคะแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพระนครศรีอยุธยานะคะครูบาศรีวิชัยวัดบ้านปางจังหวัดลำพูนนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาองค์นี้จะเป็นองค์สุดท้ายนะคะที่ท่านดร.กิจได้เลือกที่จะสร้างที่จะปั้นเป็นหุ่นนะคะ
ในส่วนบริเวณชั้นสองก็นับว่าสำคัญมาก มีการจัดแสดงพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากศรีลังกา และได้มาประดิษฐานไว้ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุของพระอัครสาวกองค์ต่างๆของพระพุทธเจ้าจัดแสดงไว้เช่นกันค่ะ
พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะคะเป็นขององค์บนสุดนะคะจะเป็นของท่านดรอุกฤษมงคลนาวินนะคะท่านมอบให้นะคะมอบให้พิพิธภัณฑ์แล้วก็จะมีส่วนอีกสามองค์ล่างนะคะที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงค่ะท่านเสด็จมาเปิดอาคารแล้วพอหลังจากนั้นก็พระราชทานพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเนี่ยค่ะทั้งสามองค์เนี่ยนะคะให้มาเป็นปางเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันนะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ได้รับพระราชทานมาเหมือนกันนะคะจากในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกและค่ะตู้พระธรรมแล้วก็พระไภสัชยคุรุปภาตถาคตนะคะอันนี้จะมีความเชื่อเรื่องขอเรื่องสุขภาพเพราะว่าในมือท่านนะคะมีหม้อยานะคะอยู่ในมือถ้ามองไกลๆตรงนี้จะมีเห็น เป็นหม้อยาอยู่ในมือท่านค่ะ ค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะห้องนี้จะเป็นห้องโต๊ะหมู่นะคะโต๊ะหมู่ซึ่งทุกบ้านเนี่ยปกติจะมีโต๊ะหมู่บูชานะคะแต่ว่าโต๊ะหมู่บูชาที่จะเป็นโต๊ะหมู่ชุดใหญ่นะคะเรียกว่าโต๊ะหมู่เก้านะคะก็คือมีเก้าชิ้นนะคะแล้วก็เป็นโต๊ะหมู่ซึ่งแกะสลักจากไม้สักแล้วก็ลงรักปิดทองนะคะเป็นช่างฝีมือคนไทยนะคะช่างช่างชื่อช่างพินิจกันหยุวะนะคะก็เป็นช่างที่จังหวัดลำพูนนะคะเป็นลายดอกพุตานนะคะซึ่งเป็นศิลปะสมัยรัชกาลที่สามนะคะรวมถึงประตูต่างๆหรือว่าในนี้ที่ที่เป็นลายแกะสลักทั้งหมดจะเป็นลายดอกพุตานนะคะเป็นศิลปะในสมัยรัชกาลที่สาม ค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะห้องนี้จะเป็นห้องสมเด็จพระสังฆราชของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะซึ่งสถาปนามาแล้วทั้งสิ้นนะคะสถาปนาแต่งตั้งแล้วทั้งสิ้นยี่สิบพระองค์นะคะก็เราจะเริ่มจากองค์แรกนะคะสมเด็จพระสังฆราชศรีนะคะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสองพระองค์คือสมเด็จพระสังฆราชศรีวัดระฆังโฆสิตารามนะคะสมเด็จพระสังฆราชสุขนะคะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะแล้วก็รัชกาลที่สองนะคะสมเด็จพระสังฆราชมีนะคะวัดมหาธาตุเช่นกันนะคะแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชสุขยานสังวรหรือสุขไก่เถื่อนนะคะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชด่อนนะคะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทำไมถึงวัดมหาธาตุเยอะจังนะคะตอนนั้นจะมีประเพณีปฏิบัติค่ะหลังจากที่ได้รับแต่งตั้งแล้วเนี่ยจะต้องแห่พระสุพรรณบัตรนะคะมาสถิตที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะทั้งหมดสี่พระองค์นะคะแล้วก็องค์นี้นะคะสมเด็จสุข ญาณสังวรหรือสุขไก่เถื่อนนะคะก็ท่านมีสมญานามว่าสุขไก่เถื่อนเพราะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนาธุระนะคะสามารถนำข้าวเปลือกอะค่ะมาปลูกเสกแล้วก็เอาไปหว่านให้ไก่ป่าจิกกินแล้วสามารถจับไก่นั้นเนี่ยมาเลี้ยงเชื่องเป็นไก่บ้านได้ก็เลยได้สมญานามว่าสุขไก่เถื่อนองค์ถัดไปนะคะเป็นองค์ที่หกนะคะสมเด็จพระสังฆราชนาคนะคะองค์ต่อไปนะคะในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ์นะคะองค์นี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะนะคะองค์ถัดมาก็รัชกาลที่ห้านะคะสมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชสานะคะองค์นี้อยู่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาเสมารามนะคะได้รับสมญานามว่าสังฆราชสิบแปดประโยคนะคะในตอนที่บรรพชาเป็นสามเณรนะคะก็สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้นะคะแล้วก็มีเหตุให้ท่านลาสิกขาค่ะก็คือสึกออกไปนะคะพอกลับมาบวชใหม่ก็สามารถสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้อีกครั้งหนึ่งค่ะองค์ถัดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเชื้อพระวงศ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสนะคะพระองค์เจ้ามนุษยนาคมานพองค์นี้เป็นพระองค์เจ้าเหมือนกันเหมือนพระองค์เจ้าวาสุกรีพระองค์เจ้าเลิกนะคะองค์นี้เป็นพระโอรสในรัชกาลที่สี่นะคะกับเจ้าจอมบรรดาแพรแล้วก็องค์ถัดมานะคะสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะคะกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์หม่อมเจ้าผู้ชงนะคะองค์นี้ก็เป็นเชื้อพระวงศ์ก็สมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชแพรนะคะองค์นี้วัดสุทัศน์นะคะในสมัยรัชกาลที่แปดนะคะองค์นี้องค์นี้ตั้งแต่องค์เป็นองค์ที่สิบสามนะคะก็ตั้งแต่องค์ที่สิบสามจนกระทั่งถึงองค์ที่สิบเก้าเลยนะคะเป็นสังฆราชที่สถาปนาในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะนะคะองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์อุปัธยาจารย์นะคะใช้ราชาศัพท์ว่าอุปัธยาจารย์ถ้าเป็นคำปกติก็คืออุปัชฌาย์นั่นเองนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะองค์นี้นะคะสถิตณวัดบวรนะคะแล้วก็องค์ถัดมานะคะสมเด็จพระสังฆราชปดนะคะวัดเบญจมบพิตรสมเด็จพระสังฆราชอยู่นะคะวัดสระเกตวัดภูเขาทองค่ะนะคะแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชจวนอุตทายีนะคะองค์นี้วัดมกุฏนะคะวัดมกุฏกษัตริยารามนะคะสมเด็จพระสังฆราชปุ่นนะคะวัดพระเชตุพนนะคะแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชวาดวาสโนนะคะองค์นี้เป็นองค์อุปัธยาจารย์ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะท่านบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็องค์นี้เป็นองค์อุปัชฌาย์แล้วก็มีองค์สมเด็จพระญาณสังวรนะคะเป็นพระคู่สวดนะคะพระกรรมวาจารย์ค่ะเป็นพระคู่สวดนะคะแล้วก็องค์ปัจจุบันนะคะเป็นองค์ที่ยี่สิบนะคะอยู่สถิตณวัดราชบพิตรนะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ปั้นเพราะว่าท่านยังไม่สิ้นพระชนม์ค่ะนะคะ สำหรับสองพระองค์นี้นะคะท่านได้รับ พระราชทานราชทินนามจากในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะขึ้นเป็นสมเด็จพระ สังฆราชเจ้า ทั้งสองพระองค์เลยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หลังจากที่ในหลวงขึ้นครองราชย์ก็ได้สถาปนาราชทินนามใหม่ให้สองทั้งสองพระองค์นะคะเพราะว่าเพื่อเป็นการยกย่องนะคะค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้านะคะองค์จริงจะอยู่ที่ป้อมพระจุลค่ะนะคะองค์นี้เป็นองค์จำลองนะคะซึ่งเป็นของท่านดร.อุกฤษแล้วก็มอบให้พิพิธภัณฑ์นะคะก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะก็ท่านได้มาตอนที่มีการบูรณะป้อมป้อมพระจุลนะคะแล้วก็องค์จริงเนี่ยจะอยู่ที่ป้อมพระจุลเลย ถึงถ้าเข้าไปที่ป้อมพระจุลก็จะเห็นองค์นี้นะคะค่ะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลายพระหัตถ์นะคะของพระองค์ท่านนะคะลายพระหัตถ์ก็จะเขียนไว้นะคะถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใดชีวิตฉันก็คงสุดสิ้นไปเมื่อนั้นนะคะแล้วก็ลงลายลายพระหัตถ์สยามินนะคะก็ เป็นเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนั้นจะมีการ ล่าอาณานิคมค่ะแล้วก็ไทยก็จะต้องเสียดินแดนไปเยอะมากให้กับ ลาวเอ่อให้กับฝรั่งเศส ลาวทั้งประเทศเลยก็ตอนนั้นเราไม่เสียกรุงแต่เราแต่เรายอมที่จะเอาเงินถุงแดงอะออกไปแลกใช่แลกกับความเป็นเอกราชแล้วเขาก็ยอมถอยไปอยู่จันทบุรีเพราะฉะนั้นจันทบุรีจะมีโบสถ์โบสถ์ที่ใช้สำหรับทำพิธี ในของศาสนาคริสต์นะคะเพราะว่าเขาอยู่ที่นั่นนานหลายปีฝรั่งเศสนะคะถอยร่นไปตรงนั้นแล้วก็ยึดเมืองจันทบุรีอันนั้นก็จะเป็นตอนเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองค่ะแล้วทุกคนก็จะทราบดีในเหตุการณ์ตอนนั้นเรียกว่าพระองค์เสียพระทัยมาก ที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเอาเงินที่แบบมีเท่าไหร่ก็คือขนไปเป็นลำเรือเพื่อจะไปแลกกับเงินถุงแดงที่รอสามเก็บไว้ตอนนั้นจะมีในรอสามจะมีการค้าขายเริ่มมีการค้าขายแล้วใช่ไหมคะก็จะมีเงินที่ถุงแดงที่ท่านแบ่งปันไว้ส่วนหนึ่งโดยที่ท่านก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในการข้างหน้าท่านก็บอกว่าเอาเงินส่วนนี้เก็บไว้สำหรับบ้านเมืองใช้ในบ้านเมืองเพื่อเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยใช้ในบ้านเมืองก็เก็บเข้าท้องพระคลังเก็บเก็บอย่างเดียวเก็บแล้วก็มาได้ใช้ในตอนที่มีการล่าอาณานิคมนี่แหละ นะคะตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสแตนกลาสนะคะซึ่งเป็นของท่านดร.อุกฤษนะคะก็ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะจะอยู่ที่สำนักงานกฎหมายนะคะแล้วก็ท่านพอท่านทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะท่านก็มอบให้นะคะก็ก็เอามาไว้ที่นี่นะคะก็ นะคะก็จะเป็นหลักความเชื่อนะคะความเอ่อเป็นหลักการทำงานแล้วก็เป็นความเชื่อของท่านนะคะ เอ่อท่านจะเขียนไว้นะคะนิติธรรมยุติธรรมสันติธรรมนะคะข้าพเจ้ามีความเชื่อในหลักนิติธรรมนะคะโดยถือว่ากฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญของบ้านเมืองดังนั้นประเทศจะต้องมีกฎหมายที่เป็นธรรมและผู้ใช้กฎหมายนะคะต้องใช้ด้วยความยุติธรรมด้วยความเสมอภาคนะคะปราศจากอคติสังคมและประเทศถึงจะมีสันติสุขหรือสันติธรรมนะคะก็จะมีหลักที่เป็นการทำงานของท่านนะคะความเชื่อนะคะค่ะ
หลังจากที่เราได้เดินชมส่วนต่างๆในบริเวณชั้นสองกันไปแล้ว แต่สิ่งสำคัญภายในนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เราเดินลงไปบริเวณชั้นหนึ่ง จะมีอีกหนึ่งห้องที่นับว่าสำคัญมาก เพราะว่าห้องนี้มีพระคลังมหาสมบัติประดิษฐานอยู่ ซึ่งพระคลังมหาสมบัตินับว่าเป็นองค์เทพารักษ์ผู้ดูแลทรัพย์สินของแผ่นดิน นอกจากนี้ก็ยังมีรูปภาพจัดแสดงเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีค่ะ
องค์นี้เป็นองค์จำลองซึ่งจัดสร้างโดยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนะคะ องค์นี้จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะนะคะแล้วก็ทำพิธีเทวาภิเษกที่วัดไตรมิตรตอนที่จัดสร้างเนี่ยเขาจะมีการให้สั่งจองนะคะท่านดอกเตอร์อุกิจก็สั่งจองแล้วก็นำมาบูชาที่นี่นะคะแล้วก็องค์นี้ก็ท่านดอกเตอร์อุกิจบูชามาแล้วก็เอามาไว้ที่นี่เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะนะคะขอพรนะคะคราวนี้ก็ขอพรเรื่องเงินทองนะคะโดยโดยตรงเลยนะคะท่านมีหน้าที่ก็คือแบบว่าปกปักรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะคะก็ สมัยที่ ยังทรงงานนะคะยังเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยนะคะก็จะเสด็จ ไป ประทับที่พระตำหนักภูพิงพระตำหนักภูพานพระตำหนักทักษิณเมื่อก่อนถ้าดูข่าวพระราชสำนักอะไรเนี้ยค่ะก็จะแปรพระราชฐานไปตามฤดูกาลนะคะก็ ท่านผู้หญิงเนี่ยจะตามเสด็จไปทุกที่ค่ะแล้วก็เป็นนางสนองพระโอษฐ์ในตอนนั้นนะคะถวายงานนะคะก็อันนี้จัดบอร์ดเพื่อ เฉลิมพระเกียรติในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นบอร์ดของพระพันปีหลวงในห้องนี้จะเป็นพระพันปีหลวงพระราชกรณียกิจต่างๆของพระพันปีหลวงทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นรูปเก่าๆที่หาชมได้ยากค่ะนะคะ แล้วก็พระพันปีหลวงเนี่ยนะคะท่านเป็นเอ่อเป็นเป็นผู้ที่ ออกแบบชุดไทย ชุดไทยเอ่อทั้ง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 เอ่อทั้งหมดแปดแบบด้วยกันนะคะชุดไทยของไทยเนี่ยค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีนะคะหมายถึงว่าชุดไทยที่จะเป็นชุดไทยชุดประจำชาติจริงๆท่านคิดว่าเออเราน่าจะมีชุดแบบชุดประจำชาติเหมือนอินเดียอินเดียเขาก็จะมีสาลีค่ะที่เป็นชุดประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะญี่ปุ่นมีกิโมโน นะคะแต่ของไทยไม่มีนะคะตอนนั้นก็คือท่านก็เลยคิดออกแบบชุดไทยเพื่อใช้ในงานต่างๆนะคะ นะคะสุดท้ายนี้ขอขอฝากพิพิธภัณฑ์สักทองนะคะสำหรับคนที่ต้องการมากราบพระมาไหว้พระนะคะแล้วก็มาชมสถาปัตยกรรมของไทยนะคะซึ่งท่านดอกเตอร์อุกิจนะคะต้องการอนุรักษ์นะคะแล้วก็เป็นแหล่งเผยแพร่นะคะศาสนาการเรียนรู้นะคะของไม้สักทองนะคะซึ่งเป็นไม้ส่งออกสำคัญของเมืองไทยนะคะมาได้ทุกวันนะคะทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะไม่ว่าจะเป็นวันนักขัตฤกษ์วันพระใหญ่วันอะไรก็ตามเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ มีค่าเข้าชมนะคะช่วยกันบำรุงพิพิธภัณฑ์นะคะท่านละห้าสิบบาทนะคะผู้สูงอายุหกสิบปีเข้าชมฟรีค่ะนะคะค่ะก็ขอฝากพิพิธภัณฑ์สักทองด้วยนะคะ
มีคำถามที่น่าสนใจคือเราจะเอาใจใส่ความรัก ให้ปลอดภัยได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รักของหนุ่มสาว รักของเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งอย่าคิดว่าเป็นของตายประจำบ้าน อย่าคิดว่าถึงอย่างไรพ่อแม่ก็รักเรา เพื่อนก็รักเรา ถึงอย่างไร เธอก็รักฉันฉันก็รักเธออยากจะพูดอะไรก็ได้โดยไม่เกรงอกเกรงใจ ความเกรงใจเนี่ยทำให้รักยืดยาว อายุของความรักเนี่ยอยู่ที่ว่า รู้ว่าอะไรควรพูดและไม่ควรพูดอะไรควรทำและไม่ควรทำ ดาบที่คมที่สุดเนี่ย ก็คือลิ้นของเรานี่แหละ มีดโกนที่ว่าคม ก็ยังสู้ คารมของคนไม่ได้ คารมสามารถเชือดเฉือน บั่นทอน ชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นจิตใจของผู้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับความรักนั้นขอให้ระมัดระวังปลายลิ้น ขอให้ระมัดระวังคำพูดอย่าให้เป็นระเบิดปรมาณูมาเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ขอเจริญพร
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ช้อปปี้ ตั้งหัวเสง ร้าน ที พี ไอ New Normal ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ